Katsuichi ร้านหมูทอดเนื้อนุ่มชิ้นโตที่ชาวญี่ปุ่นนิยมไปกัน ร้านนี้เป็นร้านลับๆ ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้น สอง ค่ะ บรรยากาศในร้านจะออกแบบสไตล์มินิมอลญี่ปุ่นแท้ๆเลย แต่งด้วยขวดสาเกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เมื่อมาถึง Apinya ก็สั่งเครื่องดื่มเมนูโปรดเลยค่ะ เมนูนี้เรียกว่าอุเมชูค่ะ ดื่มแล้วสดชื่นสดชื่น หลังจากนั้นก็สั่งเมนูออเดิร์ฟมาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามากินทาโกะวาซาบินะคะนี่ ทาโกะวาซาบิจะได้รสแบบรสชาติวาซาบิแล้วก็ได้รสความกรุบๆของความกรอบของทาโกะนะคะ
เมนูนี้เป็นเมนูรากบัวค่ะ
อันนี้ก็จะได้รสความแบบรากบัวแบบกรุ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 บนะคะกรอบๆอร่อยมากเหมือนปรุงรสกับน้ำมะนาวค่ะ
และนี่ก็เป็นงาที่คั่วเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะทานทงคัตสึนะคะเราก็มาบดงากันก่อนค่ะและนี่ก็คืองานะคะที่เราจะใช้บดกันค่ะเข้ากันเลย นี่นะคะ รสชาติงาหอมมากๆเลยค่ะ เราก็จะบดให้ละเอียดนะคะ
แม้กระทั่งการบดงาก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ นี่ก็เป็นเมนูพระเอกของวันนี้ค่ะ อันนี้เรียกว่าทงคัตสึหรือว่าเป็นหมูทอดสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ทางร้านจะใช้หมูดำคุโรบุตะนะคะ เมื่อเห็นของน่ากินแบบนี้ Apinya ก็หน้าตาชื่นบานเลยค่ะ ได้กินของอร่อยๆ happy มากๆ Apinya ชอบที่นี่มากๆเลยค่ะ ดูที่ใส่ซอสของเขานะคะ ก็มีการออกแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นแท้ๆเลย
いただきます。หมูแบบกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในมากๆเลยค่ะอืม รสชาติซอสแบบเปรี้ยวๆหอมแบบอ่าที่คั่วมาเสร็จใหม่ๆนะคะ หมูข้างในนุ่มข้างนอกกรอบอร่อยค่ะ นี่ ใส่งาลงไปนะคะจะได้แบบหอมๆค่ะทาชีสลงไปนะคะ อืม หลังจากนั้นก็ いただきますอืม หมูลูกชิ้นนุ่มมากๆเลยค่ะ
วันนี้เราก็สั่งหมูสันนอกมาหนึ่งจาน หมูสันในหนึ่งจานค่ะ texture ก็จะมีความต่างกันเล็กน้อยนะคะ
อันนี้หมูแบบนุ่มมากๆอร่อยมากๆค่ะ กรอบนอกนุ่มใน ได้รับความแบบเนื้อหมูแบบ texture แบบ ชุ่มฉ่ำ ฉ่ำๆของหมูอะค่ะอร่อยมาก โออิชิอืม อื
ทานหมูทอดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะตบท้ายด้วยโซบะค่ะ เมนูนี้ก็หน้าตาน่าทานมากๆเลย
เป็นซารุโซบะค่ะ ก็จะมีเป็นวาซาบิแล้วก็ต้นหอมนะคะ ใส่ลงไป นี่เลย แล้วก็ นี่ อืม เส้นโซบะแบบ เหนียวหนึบ แล้วก็หอม น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปแบบเย็นๆ หอม อ่า วาซาบิ แล้วก็น้ำซุปเป็นน้ำซุปปลา อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ โออิชิ
ซารุโซบะเป็นบะหมี่เย็นที่คนไทยก็ใช่ คนญี่ปุ่นก็ชอบค่ะ ทานกับน้ำซอสเปล่าๆก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทานกับขิงเพิ่มรสชาติด้วยวาซาบิ หรือว่าสาหร่ายก็ได้ค่ะ Apinya อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลย Apinya ถึงไม่ใช่คนญี่ปุ่น แต่ก็เป็นคนไทยที่ชอบอาหารญี่ปุ่นมากๆค่ะ การได้ทานอาหารญี่ปุ่นทุกครั้ง Apinya ฟินมากๆเลย ทุกครั้งที่ Apinya ไปร้านอาหารญี่ปุ่น Apinya จะรู้สึกว่าร้านอาหารญี่ปุ่นทุกๆร้านจะมีมนต์ขลัง และก็มีเสน่ห์ในตัวของมันเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งร้านที่นั่งโต๊ะ วัตถุดิบ แล้วก็จานชามแก้วนะคะ เมื่อทานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตบท้ายด้วยชาร้อนๆค่ะ หลังจากนั้นก็เช็คบิลนะคะ วันนี้อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทค่ะ อิ่มแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ ให้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของทางร้านค่ะ เห็นไหมล่ะคะ พิญญาบอกว่ามันมีเสน่ห์มากๆเลยจริงๆ